สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐกันนะคะ ข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย จากการวิเคราะห์หลายชิ้นเลยค่ะ ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ประเด็นเรื่องการเกินดุลการค้าของไทยกับสหรัฐนี่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีความท้าทายบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับช่วงนี้
คืออย่างที่ทราบกันนะคะสหรัฐนี่เป็นตลาดส่งออกสำคัญอันดับต้นๆของเราเลย สินค้าก็หลากหลายมาก ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ อัญมณี อาหารแปรรูป ยานยนต์ เสื้อผ้า โอ้โห เยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ เราส่งออกไปเยอะจริง
แต่พอมาดูฝั่งนำเข้าบ้างเนี่ย เราซื้อจากสหรัฐน้อยกว่าที่เราขายไปให้เขาเยอะเลยนะคะทำให้ไทยเราเกินดุลการค้าแบบมหาศาลเลยค่ะ โอเค ลองมาเจาะลึกเรื่องตัวเลขกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าวันมากน้อยแค่ไหน
ๆ ครับ ถ้าดูข้อมูลปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ ไทยเกินดุลการค้าสหรัฐไปประมาณ 2.5 แสนล้านบาท คิดเป็นเงินดอลลาร์ก็เกือบเกือบ7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ แต่ว่าตัวเลขล่าสุดช่วงต้นปี 2025 เนี่ย แม้จะยังเกินดุลอยู่ แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณลดลงบ้างนิดหน่อยนะครับ อาจจะเพราะเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่มันชะลอลงด้วยครับ
อืม ค่ะ แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมการที่เราค้าขายเกินดุลเยอะๆ แบบนี้เนี่ย ถึงกลายเป็นประเด็นที่ทางสหรัฐเขาอาจจะ ไม่ค่อยสบายใจนัก
หลักๆ เลยก็มาจากนโยบายของทางสหรัฐเองนะครับ ที่เขาอยากจะส่งเสริมการซื้อสินค้าอเมริกัน หรือที่เรียกว่า Buy American นะครับ เขาก็อยากให้ประเทศคู่ค้าอย่างไทยเราเนี่ยเปิดรับสินค้าจากเขามากขึ้น
อือฮึ
ประกอบกับมันก็มีแรงกดดันจากภาคอุตสาหกรรมในประเทศเขาเองด้วย โดยเฉพาะกลุ่มพวกเครื่องจักร สินค้าเกษตรแปรรูป หรือสินค้าเทคโนโลยีที่เขาอยากจะเข้ามาทำตลาดในไทยมากขึ้นครับ
อ๋อค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจจริงๆ คือมันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องตัวเลขขาดดุลเกินดุลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับสหรัฐเขามักจะเชื่อมโยงเรื่องการเกินดุลการค้ามากๆของเราเนี่ยเข้ากับความกังวลเรื่องนโยบายค่าเงินบาทด้วย
ค่าเงินบาทเกี่ยวกันยังไงคะ
คือถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่ามากเกินไป ในมุมมองของเขานะครับ อาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการจงใจทำให้สินค้าไทยได้เปรียบทางด้านราคาในตลาดสหรัฐหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันเพิ่มความเสี่ยงที่เราจะถูกจับตามองเรื่องค่าเงิน หรืออาจจะถูกจัดเข้าไปอยู่ในบัญชีประเทศที่ต้องจับตามอง หรือ monitoring list ที่เขาใช้กัน
ซึ่งเราเคยโดนมาแล้วนี่คะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ ไทยเคยอยู่ใน list นั้นมาแล้ว
โห ประเด็นเรื่องค่าเงินนี่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าสหรัฐเขาเพิ่มแรงกดดันเราจริงๆ ผลกระทบที่เป็นไปได้สำหรับไทยเรานี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีความเสี่ยงหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกที่ชัดเจนก็อาจจะเป็นเรื่องการถูกขึ้นภาษีนำเข้า
ภาษี
ครับ ขึ้นภาษีสินค้าบางรายการที่ส่งไปสหรัฐ หรืออาจจะไปเจอมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีที่เรียกว่า non-tariff barriers
อ๋อ พวกกฎเกณฑ์หยุมหยิมอะไรแบบนั้นเหรอคะ
หรือเข้มงวดมากขึ้น
พวกนี้ก็จะทำให้การส่งออกของเรายากขึ้นไปอีก
อือหือ
และก็อาจจะกระทบไปถึงการเจรจาความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA กับสหรัฐด้วยครับ อาจจะสะดุดหรือว่ามีความท้าทายมากขึ้น
ค่ะ
และถ้ามองยาวๆหน่อย ก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนสหรัฐที่จะเข้ามาลงทุนในไทยได้เหมือนกันครับ
ฟังดูมีแต่ความเสี่ยงนะคะเนี่ย แล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมา มีแนวทางไหนที่ไทยพอจะทำได้บ้างคะ เพื่อลดแรงกดดันตรงนี้
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเข้าด้วยกันนะครับ แนวทางที่น่าพิจารณาก็มีหลายมิติเหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือ การพยายามเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐยังมีกลยุทธ์มากขึ้น
นำเข้าอย่างมีกลยุทธ์หมายถึงยังไงคะ
ก็คือไม่ใช่แค่ซื้ออะไรก็ได้นะครับ แต่เน้นสินค้าที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศเราจริง ๆ เช่น พวกเทคโนโลยีพลังงานสะอาด อุปกรณ์การแพทย์ขั้นสูง หรือว่าเครื่องจักรอัจฉริยะ ที่จะมายกระดับอุตสาหกรรมของเราได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เลือกซื้อของที่จำเป็นและมีประโยชน์กับเรา
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากการซื้อขายสินค้าโดยตรงแล้วเนี่ย การสร้างความร่วมมือในเชิงนโยบายก็สำคัญไม่แพ้กัน เช่นการทำงานร่วมกับบริษัทอเมริกันในประเด็นด้าน ESG หรือสิ่งแวดล้อม สังคม ธรรมาภิบาล
อือหือ ESG นี่กำลังมาแรงเลยนะคะ
ครับ หรือการสร้างห่วงโซ่อุปทานสีเขียว Green Supply Chain ที่เน้นกระบวนการผลิต ขนส่ง ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ขณะเดียวกันเราก็ต้องส่งเสริมแบรนด์สินค้าไทยในสหรัฐให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ สินค้าไทยดีๆ มีเยอะเลย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สกินแคร์ หรือพวกสมุนไพรไทยคุณภาพสูง พรีเมียมหน่อย และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ การกระจายตลาดส่งออกของเราครับ
กระจายความเสี่ยง
ครับ ลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐแต่เพียงอย่างเดียว ลองไปบุกตลาดอื่นมากขึ้น เช่น อินเดีย ตะวันออกกลาง หรือแอฟริกาครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพง่ายๆ จากข้อมูลที่เราศึกษามานะคะ ก็คงเหมือนกับว่าไทยเราเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ขายของเก่งมากๆเลยในตลาดใหญ่ๆ จนลูกค้ารายใหญ่อย่างสหรัฐ เริ่มหันมาถามกลับแล้วว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่จะมาอุดหนุนร้านฉันบ้างล่ะ
ครับ ภาพเปรียบเทียบชัดเจนดีครับ
คือถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวหรือว่าหาจุดสมดุลใหม่ๆ ความสัมพันธ์ที่ดีๆเดิมๆเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า คือนอกเหนือไปจากการพยายามสร้างสมดุลทางการค้าเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันแล้วเนี่ย ไทยเราจะสามารถใช้สถานการณ์นี้ให้เป็นโอกาสได้ไหม
โอกาส โอกาสในแง่ไหนคะ
โอกาสในการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในมิติอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันกับสหรัฐนะครับ แทนที่เราจะมองแค่ว่าจะป้องกันตัวเองจากมาตรการกีดกันทางการค้าอย่างเดียว เราจะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในการสร้างความร่วมมือใหม่ ๆ ที่มันวินวินทั้งสองฝ่ายได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ น่าจะต้องขบคิดกันต่อไปครับ